มันเป็นอะไร แล้วชอบเลยนั่งชอบตรงนี้เหรอชอบโชว์ตัวเหรอโชว์ตัวเหรอ แม่โชว์ตัวเหรอครับ เอาไว้ยังไงแม่จะมา ชอบโชว์ตัวจังเลย แต่เองมีที่นอนตั้งเยอะไม่นอน
ยุงตอมกิน
เจ็บจิตจิตด้วย
ให้ปรุงเพิ่มอีกอะ
มาฮะไก่ย่างเมื่อกี้ เนื้อแบบว่าจุยซี่มากทุกคนดู แล้วก็ตามด้วยส้มตำอย่างนี้ นะทุกคนนี่อย่างนี้เลย
ใช้มือดิไม่ใช่ช้อน
แล้วก็ตามด้วยข้าว
เชีย
อร่อยมาก ลองทำหน่อย มันมีหัวเปลี่ยน